ดี เอฟ ซี ครับผมเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่น้องเลขผีสิง สิงหกพี่น้องเขา หนึ่งหกเก้าเพิ่นให้วงกลมเลยตัวนี้โตเดียวโคโลเลยตัวเน้นเลยพี่น้องเด้อเข้าทั้งหกหนึ่งเข้าทั้งหกเก้าเก้าหกครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งเลขสิงพี่น้องเอ้ยเลขผีสิงครับผม เอาที่หนึ่ง อ่าพฤศจิกายนนี่จะเป็นตัวไหนพี่น้องเด้อมอพูดมากครับผมเนาะรอติดตามว่าเพิ่นจะ ผีสิมาสิงให้ตัวใด ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เอาพี่น้องเอ้ยเลขผีสิง
เออ
อ่ะปาโทปาโทซีแม่นโพดแม่นโพดแท้
เป็นไหน
เฮ้ปานตาเห็นตัวนี่
วิ่ง เออวิ่งวิ่งวิ่งหกเป็นไหน
อ่ะ สิงหกวะเถาะ
เออจบหมูนั่นวิ่งวิ่งหกเด้
อ่างวดก่อนหน้านั้นสิงเจ็ดพี่น้องออกข้างเจ็ดแปดออกข้างเจ็ดเจ็ด งวดล่าสุดนี่สิงหกคันว่าวงกลมไม่สิงหก
เออ
แล้วก็วงกลมให้หนึ่งหกเก้า
พุ่ง เออ
อ้าตัว แม่นโพดแม่นโพดแท้
ว่า
เฮ้มันเป็นผีไปกองสลากมาบ่ เฮ้ มันไปกองสลากมาบ่สิแม่นแท้
ก็ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันมันบ่เข้าสามตัวมันเข้าสองตัว
โอ้ โอ้ได้ใจอยากได้สามตัวแม่นบ่
อืม แม่น
คือตั้งสมัยตะกี้แม่นบ่ครับ
แม่น
อ้าววงกลมเลยหนึ่งหกเก้าเลขออกทั้งหกหนึ่งออกทั้งเก้าหกพี่น้องหกเก้าเก้าหก ซ้ำมาน้ำให้เป่าเป่า กันแปดหกหกเก้าเก้าพ่นว่า
เออ
ป้าตัว
บัดนี้ ได้แล้วเด้
หือ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่
เฮ็ดแม่นแล้ว
ป้าตัวมันสิงไว้สิงว่าแท้
ขึ้นวันที่ สิบหก
เออ ยามขึ้นมาเลยบ่
แม่น
ป้าพี่น้องเว้ย งวดที่ผ่านมา ป้าตัว
แต่ว่าเฮ็ดไว้แล้ว
เออมันเป็นจังไดวันที่ โต เพิ่นสิไปไว้แถวกองสลากเหรอผีนี่เหรอ
อืม เพิ่นเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเนาะ
โอ้เพิ่นเฝ้าอยู่พุ่นเลย
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
อ้าโต
เพิ่นเป็นกษัตริย์เนาะ
โอ้โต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 เอาพี่น้องเอาเลขผีสิงใครที่รอครับผมเนาะ ท่านผู้ใดเอาตัวเดียวน้ำเพิ่นนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งจับคู่เลยได้สองงวดสามงวดแล้ว
เออ ได้ อืม
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้สามตัวแตกแม่นบ่
แม่น
อ๋องวดนี้ คิดว่ามีโอกาสบ่
คิดว่าอยู่
สามตัวนี่ติครับ
แม่น
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าปันปันปันต้องเฮ็ดเป็นเป็นตัวเป็นตัวเด้
ฮะ
ต้องเฮ็ดเป็นตัวเป็นตัวไว้บันเพิ่นว่า
ที่ ที่
เออเขาจะว่า
เอาเชื่อ
ให้เป็นเป็นตัวอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเป็นสามตัวทั้งทีมัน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 จับบ่ถือเขาเขาจะว่า
เอา ก็ห้าสามตัวแตกเด้ครับมันมาหนึ่งหกเก้าเฮ็ดจังได๋ซั่นมาหันหนึ่งหกเก้าก็แค่แม่นเอาหนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็หกเก้ามันก็ถือกันเด้ครับทั้งหมดทั้งราง
เพราะว่าอันหกสองตัวเนี่ย
อ่ะ
วิ่งหกสองตัวคุณแม่
เออเพิ่นให้วิ่งหกสองตัวเนาะ
เออ
ว่าหันก็วิ่งเจ็ดสองตัวว่างวดก้อนนั้นน่ะ
เอองวดก่อนวิ่งเจ็ดสองตัว
โอ้ เอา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 พี่น้องเอ้ยด่วนเลยด่วนเลยสำหรับเลขใคร
เออ
เลขผีสิงพี่น้องผู้ใดได้โชคได้หมานนำเพิ่นบ่ เนาะ
เออ
โอ้
แต่ว่า
ฮะ
มันมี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 คนเบิ่งบ่
โอ้งวดนี้ล่ะขั้นสามตัวแตกอ่ะ
เออ
อ่า เนาะ อืม
เอา งวดไม่นี่
อ่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เป็นได้ไหนครับบาทที่ว่าสิงแล้ว
วันวันขึ้นวันที่สิบหกกันนะ
อ่าครับผม
ขึ้นมือเลขออกกันนะ
อ่า ต่องวดเลย
เออ เอาพร้อมไป
ครับผมว่ามาเลยบาทเนี่ยโคตรร้อยกันทั้งประเทศเลย
เอาสามตัวก่อนเนาะ
เอาสิงตัวไหนก่อนครับ
สิงสิงนี่ละตัวที่แรกนี่ละ
ที่เอาเอาว่ามา
หกสี่เจ็ด
โอ้ ตัวที่แรกสำคัญมันบ่
แมนตัวสี่สำคัญ
หกสี่เจ็ดครับผม
เออ อันนี้ เก้าเก้าสี่เจ็ดเด้
อ๋อครับหัวพร้อม
บ่บ่บ่กลับแล้วเอาทั้งสี่ละ
อ่าเอาเอาตัวตรงๆเลยเป็นบ่
แมนเอาเก้าสี่เจ็ดนี่นะ
เอาครับผม
มานี่เก้าสองเจ็ด
อ่า แล้วก็เก้าสองเจ็ด
เก้าเจ็ดแปด
อ่า เก้า เก้าสองเจ็ด
แมน เก้า
เก้าสอง
ว่าเก้า เก้าเจ็ดแปดแม่
เก้าสองเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดแปด
เออ
อ๋อพี่น้องเนาะเพราะว่ารถแล่นผ่าน
เออ อืมเฮ็ดแล้วเรียกไป
ครับผม
เอาบัดนี้เอาสองตัวได้ไหมเด้อ
โอ้โห สามตัวเน้นๆเลยตัวนี้งวดนี้จะเอาสามตัวแตกมันบ่
แม่นเอาสองตัว
เอาสองตัวพี่น้อง
แต่ว่าหลายของมันหลายกระสร้างมันมีตัวมักอยู่ดอก เด้อ
อ่าอ่าเอาเดี๋ยวเพิ่นจะเน้นให้เพิ่นใส่วงกลมให้คือเก่าเป็นบ่
ลงของไปบ่
เอาพี่น้องฟังไปกันพร้อมๆกันจดพร้อมๆกันครับ
เออเจ็ดเก้า
อืมครับ
วงกลม
โอ้ตัวนี้
แม่น
โอ้โห อ่า
เก้าเจ็ดมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
สองเก้า วงกลม
สองเก้า วงกลม
เก้าสอง
อ่า
ธรรมดา
เก้าสอง ครับ
สองเจ็ด
อ่า
สี่เจ็ดตัวนี้ คม
อ่า
สี่ตัวนี้คม
ตัวไหนตัวไหนสองเจ็ดสี่เจ็ดตัวไหนหมายถึง
อัน ไม้ติดตัวสี่เจ็ดนี่นะ
อ่าวงกลมบ่
แมนวงกลม
อ๋อสี่เจ็ดก็วงกลมพี่น้อง
เออสองสองเจ็ดกับวงกลมได้อยู่
โอ้
อืม มานี่
อ่า
เอาเอาเอากลับน้ำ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 เนาะมาเนาะ
ครับตรงไหนครับ
สี่เก้า
โอ้
วงกลม
โอ้สี่เก้า
อืมวงกลมไว้
อ่ะ
แล้วก็เก้าสี่ธรรมดา
อ่าสี่เก้าเก้าสี่โอ้ อืม
สี่สอง
สี่เก้า เก้า
สี่สอง
สี่ โอ้
สี่สองวงกลม
ที่แยกให้หมดเลยตีนี่
แมน
โอ้ ยจะได้เขียนไหมล่ะพี่น้องเอ้ยเต็มกระดาษแล้ว
ไอ้เฮ็ดจังสั่นเขาจะว่า
โอ้ยก็ตัดเอาเถิดพี่น้องเอ้ย
เจ้าโทรมาเนาะโทรบอกโอ้ยเสียดาย
อืม
สี่สองไป
เอาสี่เก้าเก้าสี่สี่สองบาทเนี่ยเอาจะได้เขียนไหมพี่น้องเอ้ย
ผมไปสี่สอง
อืมสี่สองกลมพร้อม
เออ มันสองสี่ธรรมดา
อ่า
เออ
อ่า
สองธรรมดา
โอ้มันบ่หลายโพดบ่เนาะบาทนี้เนาะ
เออ อืม
เอาว่าว่าเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่วงให้
เออเจ็ดเจ็ดสี่บาทนี่
อ่าผมจะเขียนแต่ตัววงให้เพราะว่ามันจะหลายเกิน
เออกลับเอาเนาะ
อ่าเพราะว่าต้องเพราะว่า เขียนลงไปมันหลายโพดครับ
แม่นให้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
อ่า
เฮ็ดเฮ็ดไว้เพิ่นเพิ่นวงกลมเอาคนเดียว
เออเดี๋ยวผมจะเขียนให้เฉพาะตัวที่ อ่าผีสิงบอกเท่านั้นตัวที่เพิ่นให้เน้นเท่านั้น เอาสั้นๆเอาว่ามาครับ
อันอัน เก้า โอสี่โอเจ็ดเก้าหนึ่งวงกลมไป
วงกลมแล้วครับเจ็ดเก้า
เออ
อ่า
สองเก้าวงกลมไป
อ่าสองเก้า
สองเจ็ด
อ่าวงวงกลมแล้ว
สี่เจ็ดวงกลมไป
วงกลมแล้ว
เออมานี่ก็สี่เก้าวงกลมไป
เออสี่เก้า
เออ
อืม
แล้วก็ สี่สองวงกลม
ครับผม
อืมนอกนั้นก็ธรรมดา
อ่า
อืม
อืม
มีมีมีท่านนะ
อ่าแล้วก็สามตัวล่ะ
ก็นี่แล้ว
วงกลมตัวไหน
อัน เก้าสี่เจ็ดนี่เนาะ
โอ้โอ้ให้ซับเอาอยู่นี่
อืม
อืม
แต่ว่า อันโตค่อยมากกัน
อ่ะ
ความแป้งนั่นคือ เจ็ดเก้าที่เขามาก
โอ้ตัวมักพิเศษเลย
แม่น
มัน
แต่ว่า เพิ่นว่า อันสี่นี่มันสิเป็นลางนี่นะ
โอซีลาง
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลาง
เออ
แต่เพิ่นเฮ็ดไว้เว้าไว้ยังทั้งสี่
อืม โอ้แสดงว่าขั้นแม่นตัวเดียวล่ะสิงตัวไหน
เก้าสี่เจ็ด
โอ้เอาเก้าสี่เจ็ดเนาะเลขสามตัวเนาะ อ่า สี่สีลงลาง
ตัวตัวนี้ ตัวนี้มันกันไว้ซื่อ
ครับ
เก้า เจ็ดแปดนี่มันกันไว้ซื่อ
อ่าตัวกันซื้อๆติ
มันกันไว้ซื่อมันว่า
ครับ ครับผม อืม
คือมันเฮ็ดแล้วงวดก่อนมันเฮ็ด
อ่ะ
เออเก้าเจ็ด
อ่ะ
แปดนี่มันกันไว้ซื่อมันว่ามันดับมันว่า
อ่ะ ครับผม
มันดับ
โอ้ อ่ะ สรุปแล้วเนาะอ่าสามตัวตัวเน้นๆก็เก้าสี่เจ็ด
แม่น
แล้วก็ ให้มาตัดให้ตัวเน้นๆก็คือเจ็ดเก้าสองเก้าสองเจ็ดสี่เจ็ด
เออเก้า สองเจ็ดมัน
อ่ะ
มันไง
โอ้ เอาครับผม เดี๋ยวแอดมินจะอ่าเขียนให้ได้เพียงเด้อคอยแคปหน้าจอ เนาะ
แม่น
เอา ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้แหละ
เอาขอบคุณหลายๆผู้ใดผู้ใดคิดอ่าได้โชคได้มันก็อย่าลืมคิดฮอดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่มันบ่มีเที่ยวที่สองนี่
แล้วเลยแม่นบ่
แล้วเลย
เอาครับผมตามนั้นเดี๋ยวเป็นจังไดคันแม่นโค้งสุดท้ายผมจะนำให้อีกเที่ยนึง เพื่อเพิ่น
คาดเอาหมู่เจ้าคาดเอา
เอาครับผม
มักตัวใดก็คาดเอา
อืมแคปหน้าจอพี่น้องนะนี่ล่ะคือตัวเน้นพี่น้องเด้อตัวเน้นมากๆก็คือ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละเนาะสามตัวก็เก้าสี่เจ็ด เฮงๆปังๆทุกท่านครับสวัสดีครับ